You're cool. <inate> it was the first time I had left left in the safety of my home I station. It troubled I hadn't told my So, where you okay. are you from? buying merchandise. Well, I bet you've seen a few places then. <whistles> yeah, the market is right going. next to Riga, and that's a big matter already. used <laughs> to make regular trips to Polis, but getting there now requires a lot of luck. Oh. That or big from Hansa? Wow. How come? Hansa connects to the whole metro and has a lot of stations. But doesn't welcome outside. <laughs> and if it's not Hansa, then you have to go through the Reds, the Nazis, or your regular bunny. <laughs> <Thaarine laughs> so, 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 really if they're not fighting <laughs> each <anyone else, laughs> <warren> other, they're fighting each other. ตุ๊กตกเจสิหยุดก่อนเายพีเตอร์อะไรขึ้นบีเตอร์มิลิเทอร์ลีรบล้างรถไฟพังนะครับังน้นี้ครับแล้วต้องตองงไปประตูเฮี้ยหนะครับเปิดประตู No point being forever. stuck here เราจะได้เจอกับเหตุการณ์ใหม่เนี่ยโอ้สุดยอดกิดอะไรขึ้นอ่ะเออฉันมันเป็นอุโมงค์เก่านะครับฉันไปมันหนึ่งเดือนที่แล้วฉันไม่ชอบมันเปิดเปิดเปิดมันเป็นอุโมงค์เก่านะครับเป็นอุโมงค์ที่มีจิตวิญญาณฝังอยู่นะครับเออ h a v e a safe trip เซฟตี้นะเซฟตี้เชวกี้เพื่อนโอ้ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเก่าขนาดไหนสัตว์พร้อมแล้วกูพร้อมเราเปลี่ยนปืนกันชิ้ฉกฉกเอ้สัสจะทำให้กูเหวดิโอ้แม่งโค่นน่ากลัวเลยสัตว์

เกิดอะไรขึ้นเนี่ยดิเดี๋ยวเราจะเห็นดาร์ควันนี่ไงดาร์ควันมาละนี่ครับคือล่างแล้วันเรียบร้อยเมาละเฮ้ยอะไรอ่ะอ้เหี้ยอะไรอ่ะอ้สัดเฮ้ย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 โ๊ยโดนดูดเรียบร้อยนี่ครับเราก็ knock out ไปหนึ่งนะครับเฮียอ้าเฮ้ยไม่ฟื้นเหรอวะตกใจตกกระถ่ายไอ้สัตว์ อ้ชาอัลเชียมอยู่ทางนี้ไปเปาเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วดาควันนี่คือดาควันนี่ครับตูมโหดมากกระสจ ก็มาจี้ที่กูโอ้ยแต่วูอ้าเอียแต่วูเอออีสเตอร์บูกูสเตอร์บูแล้วก็ไปไอ้จ้าโดนยิงแพ้งเพ้งพ้งเราก็ตื่นขึ้นมาเนี้ย <_ EN> อ้าเฮ้ยไม่ตื่นนะวะเฮ้ยนี่มันฝันร้ายชัดนี่มันฝันร้ายชัดเลย เฮ้ยตื่นสิวะไอ้สัตว์เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะไอ้หอยแล้วตื่นตนะื่นตื่นตื่นแล้วไอ้สัตว์มันมาแล้วมันมาแล้วเป็นพาลูเป็นพาลูไอ้เหี้ย ยิงยยิงเฉพาะจำเป็นที่ยิงในเกมนี้ับให้มันกระโดดมาก่อนดับไปใส่สัสนายเอกเอ้ยอ้ยหายแล้วอุ้ยเฮ้ยโอ้ยวว หายบ้าไปหวยเอาหนี้เอาปืนเอาช็อตกันไปเดี๋ยวใส่กระสุนก่อนดีปะตัดปุ้งไปนัดหนึ่งไอ,อช่วยพี่เพื่อนแบงคก์เอ้ยยันนั่นก็หลับไม่รู้เรื่องอีกอย่าเลย,ย,ย,เยเเอย่าใจเย็นใจเย็นไอ้ตัดเอ,อ้ยเนี่ยมันมาแล้วปุ้งปุ้งไอ้ตัดฮ่าเอ,อ้ยเฮ้ยปุโโ้ง ปะยันก็นสุนด้วยเฮ้ย <Help. S 1> ช่วยหน่อยนะ่อะโอ้ไอ้สัตว์ไอ้ไอ้ควยรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรเกิดแบบแปลกแน่เลยข้ารู้สึกได้อ,อุ้ยยีย่นี่กลัวสัตว์กลัวมอนเดิมมึงแอวะมีอะไรอีกมีอะไรนะ่ากลัวอีกจะ,จะถึงเอาโพสแลว้วเร็วรีบไปเรียบไป ไอ้สัตว์เพื่อนมึงตายคนเกิดขี้อะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยไอชิหายแล้วไอซัตโอ้ยไอ้เหี้ยตายหาแล้วพูเฮ้ยเฮ้ยตายวะไอ้สัตว์ไม่เอาไอ้เหี้ยควยละหลบก่อนหลบก่อนโ่อของเงี้เฮ้ยอชหายแล้วอย่างงี้กูก็จบแล้วดิ ไอซัตเจ็บหายแล้วเงี้ยรอดไว้วิง่งวิ่งไอสัตว์ข้างหลังอย่าหันไปดูข้างหลังอย่าหันไปดูข้างหลังโอ้ยกระโดดซะมาโอ้ยเอออีเกียเอ้ยเผาแม่งไอสัตว์เอ,อ้ยต,ตกใจเอ้อไอ้ไขย นั่นมันช้ดมากแล้วมีเอาพูดอยู่กันแค่สองคนหรอวะโอ้โหน่ากลัวเอ้สัตว์เอ้ยเอี้ย